และนี่คือ ห้า ขั้นตอนนะครับ เปลี่ยนจากผู้ติดตามให้กลายเป็นลูกค้าตัวจริงที่ซื้อของกับคุณนะครับผมใครนะครับที่ทำธุรกิจบนโลกโซเชียลหรือบนโลกออนไลน์อยู่นะครับแต่ไม่สามารถเปลี่ยนผู้ติดตามให้กลายมาเป็นลูกค้าที่ซื้อของกับคุณได้ ต้องดูคลิปคลิปนี้เลยนะครับบันทึกโพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับหรือแชร์โพสต์นี้ให้กับคนที่คุณรู้จักที่กำลังทำธุรกิจแล้วสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์อยู่เขาจะได้รู้วิธียังไงล่ะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับคือดึงผู้ติดตามที่ใช่มาติดตามคุณก่อนครับเริ่มจากการสร้าง Content ที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายนะครับเช่นใช้ความชอบนะครับใช้ปัญหาหรือใช้ไลฟ์สไตล์ของเขานะครับดึงดูดคนที่อาจจะซื้อของคุณในอนาคตให้เข้ามาก่อนนะครับเป้าหมายคือให้มีผู้ติดตามที่สนใจในเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราขายก่อนไม่ใช่แค่ตามเพราะความบันเทิงเท่านั้นครับขั้นที่สองนะครับให้คุณเปลี่ยนเป็นความเชื่อใจครับใช้ Content นะครับแชร์ประสบการณ์รีวิวจากลูกค้าจริงๆคุณหรือเบื้องหลังการทำงานของคุณก็ได้นะครับทำให้เขารู้ครับว่าคุณนั้นเนี่ยมีตัวตนจริงๆแล้วก็ใส่ใจจริงๆไม่ใช่แค่โพสต์ขายของอย่างเดียวนะครับเป้าหมายของขั้นตอนนี้คือการเปลี่ยนจากคนรู้จักครับให้เป็นคนที่ไว้ใจคุณครับและขั้นตอนที่สามนะครับคือการเชื่อมโยงสินค้าครับเข้ากับปัญหาหรือความต้องการของผู้ติดตามคุณครับอย่าขายของตรงๆนะครับแต่ให้พูดถึงประโยชน์และความรู้สึกที่เขาจะได้รับครับผมทำให้เขาเห็นภาพว่าของเนี้ยมันเหมาะกับเขายังไงนะครับเป้าหมายของขั้นตอนนี้ก็คือผู้ติดตามจะเริ่มรู้สึกอยากได้นั่นเองครับและขั้นตอนที่สี่นะครับคือคุณอาจจะใช้โปรโมชั่นแรงๆนะครับหรือของแถมนะครับหรือคำรีวิวก็ได้นะครับหรือ Content นะครับบางอย่างเร่งการตัดสินใจของเขานะครับเช่นของใกล้หมดแล้วนะครับหรือเหลือไม่กี่ชิ้นนะครับหรือไลฟ์สดก็ได้ครับตอบคำถามพูดคุยแบบตรงไปตรงมาช่วยปิดการขายก็ได้ครับเป้าหมายของขั้นตอนนี้นะครับก็คือการเปลี่ยนจากคำว่าอยากได้เป็นการต้องรีบซื้อนั่นเองและขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ห้านะครับคือการเปลี่ยนลูกค้าใหม่ให้กลายเป็นลูกค้าประจำครับดูแลหลังการขายต้องมีมาเลยนะครับส่งข้อความติดตามผลนะครับหรือมีของขวัญเล็กๆน้อยๆจากร้านค้าหรือจากแบรนด์ของคุณนั้นเนี่ยให้กับลูกค้าเก่านะครับผมสร้าง community หรือชุมชนนะครับให้กับกลุ่มลูกค้า วี ไอ พี ของคุณนะครับหรืออาจจะมี ไลน์ โอ เอ หรืออาจจะมีกลุ่ม ไลน์ วี ไอ พี หรือมีโปรพิเศษให้แบบนี้เป็นต้นนะครับเป้าหมายของขั้นตอนนี้ก็คือการที่ให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนะครับบวกกับบอกต่อเพื่อนๆหรือแนะนำต่อเพื่อนๆนั่นเองจะเท่ากับยอดขายคุณจะมีอยู่อย่างยั่งยืนนะครับและนี่นะครับคือความรู้ส่วนหนึ่งเองนะครับในคอร์สของโค้ชบีนะครับที่มีสอนเรื่องนี้ตรงๆกับคุณเลยนะครับชื่อคอร์สนะครับว่าโค้ชบีนะครับสอนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ Branding ธุรกิจยังไงให้ได้ร้อยล้านต่อปีเปลี่ยนจากแม่ค้าออนไลน์กลายเป็นเจ้าของกิจการนะครับผมคอร์สนี้นะครับจะสอนให้คุณสร้างแบรนด์สอนให้ลูกค้ามี royalty ต่อแบรนด์คุณและเปลี่ยนฐานผู้ติดตามให้กลายมาเป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงกับคุณนั่นเองและอย่าลืมนะครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้แชร์โพสต์นี้ครับสำหรับคนที่กำลังเจอปัญหาเรื่องนี้อยู่เขาจะได้รู้ห้าขั้นตอนในการแก้ไขปัญหานี้นั่นเองครับผมถ้าสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยนะครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิต ด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์